โรคนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกว่าโรค hoarding disorder นะคะ หรือว่าโรคที่ชอบสะสมของไม่ยอมทิ้ง
แน่
ระวังจะมีปัญหากับความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยของมันรกเกลื่อนเต็มบ้านเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อากาศไม่ถ่ายเทสกปรกไม่มีที่วางแล้ว
อืม
แล้วก็มีอีกโรคหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเป็นไอ้ hoarding disorder มากๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอีกก็ได้ค่ะ หรือว่า โอ ซี ดี ก็คือไม่กล้าตัดสินใจ
อืม
เป็นโรคที่แบบว่าเฮ้ยยังไงดีงึกงักงึกงักต้องแบบว่าหาเออใช่แบบนั้นแหละ
ยึกยักยึกยักอยู่ตรงกล่องใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ก็ไม่กล้าตัดสินใจเขาบอกว่าโรคนี้นะคะ เป็นมาก ๆ เลยไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ว่าผู้สูงอายุอาจจะพบได้เยอะหน่อย แต่ว่าอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ปีลงมาเนี่ยค่ะ ก็จะพบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ใช่ค่ะ
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะประมาณรุนแรงสุดๆ สี่สิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ เดี๋ยวมาเช็คอาการกันหน่อยดีกว่า พี่แคทพี่หวานว่าตรงบ้างไหม
อา อืม
อ่ะข้อหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าตอบตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ว่าอันไหนควรเก็บหรือว่าไม่ควรเก็บกังวลค่ะ ว่าถ้าทิ้งสักอันหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกกังวลใจ ไม่ชอบจัดของให้เข้าที่เข้าทาง สุดท้ายอีกข้อหนึ่งแล้วกันไม่กล้าเข้าสังคม แล้วก็ไม่กล้าพูดคุยกับคนอื่น เรื่องการจัดบ้าน เพราะว่ากลัวคนอื่นเขามองว่าเราอะสกปรกนี่ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วกันนะคะ ที่พบได้บ่อยๆสำหรับคนที่เป็นโรค hoarding disorder นะคะหรือว่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำนั่นเองนะคะ ต้องลองสังเกตตัวเองแล้วกันว่าของที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยที่เราอยากจะทิ้ง มันมีผลกระทบกับจิตใจเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าทิ้งได้ก็ทิ้งนะคะ แต่ว่าถ้าแบบเราตัดสินใจไม่ได้จริง ๆ อาจจะต้องพบคุณหมอเฉพาะทาง